ตายเจอหน้าป้าแล้วปวดเยี่ยวเลย <coughs> เอามาขอโทษทีนะป้านะอยู่ราชบุรีให้หนิงใช่ไหม มาจนกว่าจะหายนะมา เอามาฝั่งนี้ นั่งฝั่งนี้ครับตรงนี้ เราแหมทำยังไม่เคยเจอกัน เราเจอกันดมยาดมนะเจอป้าขอดมยาดมแป๊บนึง โอ้ ยังไม่ทันจะอะไรเลยใจเย็น เย็ดเป็ดเมื่อไหร่จะไปไม่ไปไอ้ห่า ยังไง อะไร เมื่อไหร่จะมาถึงวาระไปทีบอกกูมาหน่อยดิ จะร้องทำไมล่ะ ฮะ โอ้ยกูตกเบ็ดอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้
วันเดียวไปฟึบ ตกออกมาเนี่ย
โอ้
โอ้ยว่าไงจ๊ะ
โอ้ย
เรามาคุยกันก่อนสิเร็ว
โอ้มันก็ใช่ไหม
โอ้มาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย
แหม ใช้มาโอ้ขยัน
โอ้ย
ส่งกลับ ไปกลับกลับไปซะ
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรหรอกส่งมากูก็ส่งกลับ มีแค่นี้ ส่งมากูก็ส่งกลับรู้ป่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปเถอะ กลับไปนะบอกนายมึงเนี่ย
โอ้ย
มีกี่ตัวขนมาให้หมด รู้ไหม ขนมาให้หมด ขนมา ขนมาให้หมด รู้ไหม โอ้ยมีกี่ตัวขนมาให้หมดเลย
โอ้ยโอ้ย
ขนมา
โอ้ยกลัวแล้ว
กลัวไหม
กลัวกลัวโอ้ย
นี่กำลังหว่านเหยื่ออยู่เนี่ยโอ้ยแหม แหม
โอ้ยโอ้ยเจ็บแล้ว
มึงก็มาติดเบ็ดกูมึงจะออกไม่ออก
ออก
ออกแน่นะ ออกจริงเหรอ
โอ้ยเจ็บ
ออกจริงเหรอ
โอ้ยเจ็บมาก
ออกจริงเหรอ
จริง
โกหก
โอ้ยโอ้ย
โกหก
โอ้ยโอ้ย
ออกมา
โอ้ยโอ้ย
ออกแน่นะ
โอ้ยแน่
แน่จริงนะ
โอ้ยโอ้
ออกมา
ยโอ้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 ย
ไปหานายมึงหรือจะไปหุบไปเกิด
โอ้ยโอ้ย
ฮะ ว่าไง
โอ้ยโอ้ย
ว่าไง
โอ้ย
ฮะ เอ้ยอะไร เอ้ยอะไร ไปซะ ไป
โอ้ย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 
ไป
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ไปเถอะ ไป
ย
ไป
โอ้ยเจ็บ
ไป ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป ไป
โอ้ย
เอาไง แม่กู นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กูปวดนี้ปวดจริงๆเลย ดิ้นเป็นไก่ชนเลยแม่กู โอ้ ไปไม่ได้แล้วนี่แค่ออกมาแล้วไปยัง ไปยัง ไปยัง ฮะ
ไปไป
ไปนะเออไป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 ไม่บอกนายมึงนะไอสัตว์มีเหลือกี่ตัวขนมาให้หมดเลย เออ ขนมาให้หมดแค่นั้นแหละอีห่า เออรู้ว่าไปบอกนายมึงนะ เอา ไปหานายมึงไป เหี้ยโอ้ยร้องมันเด็กเลยไปบอกนายมึงเหี้ย รู้เปล่าส่งมาอีกเยอะจับ ให้หมดเลยอีห่า โอ้โหร้องมันเด็ก อีห่า ไอ้เหี้ยไม่อยากทำแบบ ไปบอกนายมึงนู่นนะรู้ไหม เออ หลุดไปไอ้สัตว์ไปเถอะ เออโอ้ยโอ้โหสู้ไม่ได้ไง กูจะปวดหัวจริงเลยสัตว์ผีพวกนี้ ไป ไป โอ้โหดิ้นเลยไอ้เหี้ยโอ้ยเป็นไงล่ะ เอาหุ่นพยนต์หน่อยดิไอ้สัตว์ไปกระทืบสักทีนึง โอ้ย อุ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ย ฝุ่นนั่นไงที่ว่าเป็นหุ่นผ้า ไปฮะตบเด็กดิไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
ตามไป
ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้เจ็บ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 โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ โอ้เจ็บโอ้เจ็บ
ไปบอกนายมึงขนมาให้หมดรู้ป่ะ
โอ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย
ไป ขนมาให้หมดไป ไปซะไอ้เหี้ย
โอ้เจ็บอ่ะโอ้เจ็บอ่ะโอ้เจ็บ
ไปจัดไป
เจ็บอ่ะโอ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
จัดไป ไปกระทืบเหี้ยกระทืบ
โอ้เจ็บ
กระทืบ
เจ็บเจ็บเอา
กระทืบอีก
ไม่เอาไม่เอา
กระทืบอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
กระทืบอีก กระทืบอีก
ไม่เอา
กระทืบมันเหี้ย
โอ้ยไม่เอาโอ้ยเจ็บ
กระทืบมัน
โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยไม่เอา ไม่เอาแล้ว
กระทืบมัน ไป เฮ้ย
<laughs>
เอาทำไมสิ คนแก่เราจะทุบไม่ได้เราต้องเล่นอย่างนี้รู้ป่ะเดี๋ยวหาว่าแม่งอุ๊ยอาจารย์แม่งตีคนแก่อีกใช่ไหม จริงไม่จริง บางอย่างอยู่ในสื่อไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวใช่ไหมแต่หาว่ากูไอ้เหี้ยเอาไม้ฟาดคนแก่อีกอย่างนี้กูไม่ตีนะไอ้สัตว์ กูตีไหมกูไม่ตีเลยนะ เจ๊ผมไม่ได้ตีเจ๊เลยนะเจ๊โดนกระทืบเองรู้เปล่า ตบมือดิเหี้ยรอเหี้ยอะไรอยู่อะ <laughs> เยี่ยมแบบอยากโดนไหม
ไม่เอาแล้วอาจารย์ เข็ด
ฝากไว้ที่เดิมหน่อย ลืมเอาไปเฝ้าอยู่ที่บ้าน อยู่ในห้องนอน เลยเพิ่งเอามาวันแรกเนี่ยแหละ
ไม่พอแล้วพอแล้ว
ตอนแรกอยู่ในห้องนอนไง ลืมไปอย่างนี้ไม่ค่อยได้เข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวพี่เอาแป๊บนอนไม่ดีนอนไม่สวยเท่าไหร่ อาบน้ำมนต์นะ รู้ไหมกินน้ำมนต์ก่อนแก้ช้ำในไม่ได้ตีเลยแต่โดนกระทืบ ไม่ต้องกลัว จนจะไล่จนกว่าผีมันหมดอะ หมดสำนัก <laughs> มา กินแก้ช้ำในนะ อ่ะล้างนะ อาบน้ำเร็ว มาเอ้าสติเขายังเนี่ยโอ้เอาฝันเอ้ยฝันมาแล้วโอ้ตายแล้วโดนกระทืบสติตังให้ญาติอยู่ไหนวะเนี่ย มาคนเดียว
เข้ามาคนเดียวทุกอาทิต
เหรอ โอ้ยเด็กมา เอามึงมาอาก่อนกูโดนต้นตีนไปแล้วเด็กเอาไปเอามึงพาอาไปอาบน้ำ
ไม่ได้มากระตุกเขามาก่อน
อ๋อโอเคเอาไปนะไปนะโอ้
อ่ะเอาแมว
ไปอย่าลืมไปบอกสำนักนะ
เอาแมว เอาแมว
รู้เปล่าขนพระอีกรู้ไหมโอ้โอ้โถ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 เชิญ
ให้ยัง
กูไม่ได้ตีอะไรเลย เจ็บอะไรกูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เอาแมว
เอาหายยัง
ไปอาบน้ำมนต์
โอ้ไปละ
รู้สึกยัง
รู้แล้วนะโอ้ตายแล้วโถ โอเคนะกูไม่ได้ทำร้ายมึงเลยนะเหี้ย เอาเชิญ คนดูไลฟ์สดบอกไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแสดงหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
151